Max4 แก้ยางหน้าตาย แก้ยางตายนึ่ง น้ำยางไหลดีไหลนานไหลทน เปลือกยางนิ่ม แก้ปัญหายางหน้าตาย ลองใช้ดูครับ ไม่ใช่สาร
เวลาหยอดยังไงฮะพี่ลองหยอดให้ดูให้
นี่หยอดหน่อยเดียวนี่ผสมมาหน่อยเดียวนี่จับตัวแล้วเห็นไหม
ฮะมันไวขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับผมนี่จับตัวแล้ว
หยอดนิดเดียวนี่นะ
ครับผม ไม่ต้องใส่เยอะ
ไม่ต้องใส่เยอะ
ครับใส่เยอะมันจะนิ่มไป
เหรอ
ครับ
โอ้โห
ผมทำมา ลองทำมาทุกอย่างแล้ว
ลองมาทุกอย่างนี่คือ
อันละไอ้กรดตัวเนี้ย ว่าทำยังไงมันถึงจะแข็งตัวเร็วไงเทตัว
อ๋อ จนชำนิชำนาญแล้ว
สู้ฝนได้ ครับผม
โอ้โหสุดยอดเลย อ่ะเดี๋ยวลองไปดูต้นใหม่กันพี่
ตัวนี้มันยังไม่เยอะ
อ๋อนี่ยังไม่ค่อยเต็ม
ตัวนี้มันออกนิดเดียวเห็นไหมมันจะเริ่มจะเหนียวแล้ว
อุ้ยพี่มันไวนะ
ฮะเริ่มเหนียวแล้ว เราต้องเอานี่เพื่อใส่ให้ทับนี่
ครับ
เห็นไหมมัน
อ๋อแล้วก็เพิ่มเนื้อ
ตัวนี้มันครับมันก็จับกัน
จับกันเพิ่มเนื้อไป
ครับผม
อืม
น้ำหนักมันก็จะดีกลิ่นก็ไม่เหม็น
อืมกลิ่นก็ไม่เหม็น
ครับ
กี่วันแล้วเนี่ยพี่ ที่กรีดมาที่ใส่มากี่วันละ
นี่4 วัน
เหม็นไหม
ไม่เหม็นเนี่ย เมื่อก่อนมันเหม็นเดี๋ยวนี้มันไม่มีกลิ่นเลย
ไม่มีกลิ่นเลย
ครับผม
อันนี้คือความดีของเขาใช่ไหม นอกจากจะจับตัวดี ได้น้ำหนักดียังไม่มีกลิ่นเหม็น
ในน้ำหนักดี ครับผม
ในสวนยางเดินมานี่หอมเลยไหมใน
เนี่ยมันไม่มีกลิ่นนะธรรมดาต้องมีกลิ่นเหม็นเลยนี่
4 วันเนี่ยนะ
ครับผม
โอ้โห สุดยอด
สุดยอดจริงๆนะ
ยอดไหม
ครับผมใช้ได้
กรดหยอดยางแม็กโฟนี่นะ
ครับ ครับ
ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะเพิ่มน้ำหนักให้อีกด้วยนะ
เพิ่มน้ำหนักก็ดี น้ำหนัก
ผิดเลยไหมผิดเลยไหม
ครับขาวด้วยแล้วมันไม่มีกลิ่นเหม็น
ฮะ แล้วผิดกับเดิมไหมเดิม
ผิด
ผิดเยอะเลย
ครับเดิมนี่มันแก่มานี่มัน เหม็นเลย
เหม็นแล้วจะเป็นสีน้ำตาลด้วย
ครับผม
อันนี้ขาวเหมือนฟอร์มิกเลยนะ
ขาวขาวขาวเลย ขาวเป็นน้ำยางเลยไงมันไม่เปลี่ยนสี
โอ้โหนี่พี่ถามจริงชอบใจเลย
ครับผม
โอ้โห
ยังให้เฒ่าแก่เขา
สั่งมาอีก
สั่งมาครับผม
โอ้โห
วันนั้นก็ไปเอามาอีก
ใช่ใช่ใช่วันนั้นเอามาอีกเดี๋ยวลองไปหยอดอันนี้อีกทีอันนี้เต็มเต็มแล้วพี่
ครับ อันนี้มันก็ไม่เยอะก็ได้ครับเนี่ยผมใส่นิดเดียวใช่ไหมนะมันเริ่มจับตัว
เฮ้ยถ้า
นี่
ผมเห็นที่อื่นก็จะใส่มากกว่านี้นะ
นะ
ใช่เขาใส่โจ๊กเลยนะ
นี่ใส่งี้เหรอ
โอ้โหโจ๊กเลยแบบเยอะกับเราอะเท่าตัว
ใส่มากไม่ดีนะ
เออ
ครับมันจะ
ไม่ใช่ของเรานะเป็นยี่ห้ออื่นๆที่ว่าเป็นกรดซัลฟูริกอะนะ
ครับผม ครับ ไม่ได้เลย ครับ ใส่
เขาใส่เยอะมากเลย
ใส่เกินก็ไม่ได้ นั่นเนี่ย
เหรอ
สูตรเนี่ย
สูตรเนี้ยนะ
ต้องหามาจนเจอผมอ่ะ
แล้วพี่ใส่แค่นี้เอง
ครับผมใส่แค่นี้
โอ้โหยังมันก็ประหยัดอะดิ
ผมก็เดิน ผมหมดสวน3,000
อ่า
ต้นผมหมดไปถังสีนึงอ่ะ18 ลิตร
ถังสี18 ลิตร 3,000 ต้น
ครับผม ครับผม
โอ้โห ไม่เปลืองนะ
นี่ไม่เปลืองนี่เริ่มจับตัวอะไรไหม
ผมตะลึงเลยเนี่ย ท่านผู้ชม
ผมทำไป
กด
ถังสีนึงจนเขาไม่เชื่อนะแถวนี้
หยอดยาง MAX4 ไม่มีใครเชื่อ 3,000 ลิตรไอ้3,000
ครับ
ต้น
ครับ
3,000 ต้นใช้
ยัง 18 ลิตร
18 ลิตร
ครับ
โอ้โห
เพราะผมจะผสมใส่ถังสีไว้ไง 18 ลิตร
ครับ โอ้โห
<laughs>
สุดยอดเลยเนี่ยไอ้นี่คือผู้ใช้จริง
สุดยอด ครับ
แล้วก็ตอบโจทย์ ประหยัดไอ้กรดตัวเดิม
ครับประหยัด
เป็นครึ่งครึ่งไหม
ครึ่งนึงครึ่งนึง
ครึ่งหนึ่งเลย
ครับเพราะส่วนนี้ครึ่งนึงแล้วก็ไอตัวเดิมครึ่งนึง
ครับก็1 ต่อ 1
ครับ
แต่ประโยชน์ว่าเราประหยัดตัวเดิม
ประหยัดตัวเดิม
ไอ้ซัลฟูริกเดิม
ครับ ตัวนี้ก็เพิ่ม
ก็ทำให้เราลดต้นทุนลงมา
ครับตัวนี้ก็เพิ่มมันดีอย่างมันไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีอะไร ทำให้ยางขาว
โอ้โห
น้ำหนักก็ได้
ผมทึ่งตรงที่ว่านิดเดียวมันก็
ครับนี่เซตตัวอะไรนะ
แข็งตัวละโอ้โหเฮ้ยนี่เราคุยยังไม่ถึงนาทีเลยนะพี่
ครับ เดินหนี ครับเดินหนีได้เลย
โอ้โห พอหยอดวนวนวนเดินเลย
เนี่ยผมทำนะครับผมทำอยู่คนนี้ก็ทำไปทำไปผมก็ปล่อยเลยไง ยังไง
กลับมาแข็งเลย
แข็งเลยยังไงมันต้องแข็งอยู่แล้ว
โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยพี่
อยาก ตอนเราทำมันเห็นไหม
อ่ะ
เนี่ยผมใส่นิดเดียวนะ นี่แค่นี้
แค่นี้นะ
ครับเท่านี้ละนะเราเริ่ม
อุ้ยเป็นตัวละ
ครับมันเริ่มเป็นตัว ตอนนี้เรานี่ซัดเข้าไปนี่มันก็จะจับ มันก็จะกอดกัน
ก่อนเลยเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย
ครับ ครับเป็นเนื้อเดียว
โอ้โห
แต่มันก็สวยขาว
โอ้โหสุดยอดเลยพี่
ผมใส่ไม่เยอะนะ
พี่ชื่ออะไรนะ
บุญมาครับ
พี่บุญมานะ
ครับผม
ขอใส่ชื่อไว้หน่อยเดี๋ยวเวลาแปะในลิงก์ผมก็จะใส่ชื่อพี่ไปด้วยพี่บุญมา ตอนนี้อยู่บ้านดุงจังหวัดอุดรธานี ขอบคุณมากนะพี่บุญมาครับขอบคุณครับ
ครับครับ